คุณสามารถโยนกบช็อกโกแลตเหมือนในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ได้แล้ว มันมีอยู่จริงแล้ว รสชาติเนี่ยคงไม่อร่อยเท่าไหร่ เพราะพวกมันได้ชื่อนี้มาจากสีของผิวหนังที่เหมือนช็อกโกแลตนม กบเหล่านี้อาศัยอยู่ในหนองน้ำของนิวกินี แต่พวกมันเป็นญาติใกล้ชิดของกบต้นไม้สีเขียว ที่พบได้ทั่วไปในออสเตรเลียตอนเหนือและตะวันออก ออสเตรเลียและนิวกินีเคยเชื่อมต่อกันทางบกเมื่อนานมาแล้ว จึงมีสัตว์ประเภทเดียวกัน กบช็อกโกแลตตัวนี้มีขนาดเล็กกว่าญาติสีเขียว แต่ทั้งสองสายพันธุ์มีเสียงร้องในช่วงผสมพันธุ์เหมือนกัน ซึ่งฟังดูคล้ายเสียงเปลือกไม้ลั่นที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆ แต่ฉันไม่ทำให้ฟังหรอกนะ คนในท้องถิ่นจากเกาะเล็กๆในแอฟริกาช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบนกฮูกสกอปชนิดใหม่ มันน่าจะสืบเชื้อสายมาจากนกฮูกตัวแรกที่เข้ามาในบริเวณนี้เมื่อนานมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีหลายสี แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีน้ำตาล ทำให้พวกมันกลมกลืนกับต้นไม้ได้ง่ายมากๆ คุณแทบมองไม่เห็นมันเลยด้วยซ้ำ พวกมันตัวเล็ก และมีเสียงที่คุณจะไม่ได้ยินจากที่อื่น เป็นเสียงตู้สั้นๆ และร้องซ้ำเร็วๆ เหมือนเป็นเสียงของแมลง คุณจะได้ยินพวกมันร้องเป็นคู่ตอนกลางคืนเช่นกัน พวกมันอาจเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ เมื่อพิจารณาจากที่พวกมันอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ประมาณ หก ตารางไมล์ และมีอยู่มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัว ลีเมอร์บินซันดาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่ร่อนได้ พบได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันมีหัวเล็ก หูเล็ก และตาโตน่ารัก ที่ช่วยให้มันมองเห็นได้ดีในที่มืด และเคลื่อนไหวในเวลากลางคืน มันไม่ใช่สัตว์จำพวกลีเมอร์จริงๆ แต่จัดอยู่ในประเภทที่เรียกว่าโคลูกอส แม้ชื่อจะบอกว่าบินได้ แต่สัตว์ชนิดนี้บินไม่ได้จริงๆ มันร่อนได้ในระยะทางสั้นๆเท่านั้น ซึ่งก็ไม่เลวเลย เพราะว่าสามารถร่อนได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตร โดยไม่สูญเสียความสูงมากนัก ผิวหนังที่มีการพับแบบพิเศษ ช่วยให้มันร่อนไปมาระหว่างต้นไม้ได้ง่ายขึ้น โครงกระดูกน้ำหนักเบาและเท้าที่เป็นพังผืดก็ช่วยได้เช่นกัน สัตว์ตัวนี้มีขนาดเล็ก ยาวไม่ถึง สอง ฟุต และหนักได้ถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม แถมยังสามารถพรางตัวได้ดีเนื่องจากขนที่หนาแน่น และมีรอยด่างที่ดูคล้ายตะไคร่น้ำบนต้นไม้ กาลครั้งหนึ่ง เมื่อกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปีก่อน ฉันยังไม่เกิดเลย มีแมงมุมที่ดูเหมือนนกกระทุง มันตัวเท่าเมล็ดข้าว มันจะไปแอบอยู่ในบริเวณที่มีใบไม้ และมองหาเหยื่อที่สามารถจับได้ โดยใช้ครีมที่มีเขี้ยวอยู่ที่ปลายคอยาวๆ มันชอบกินแมงมุมตัวอื่นเป็นพิเศษ นิทานเรื่องนี้มีบทสรุปที่น่ายินดี ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะ พวกมันยังมีอยู่ในปัจจุบัน และมีความหลากหลายมากกว่าที่ใครๆคาดไว้มาก เมื่อมันไม่ได้ล่าเหยื่อ มันจะพับก้ามลงมาแนบกับส่วนที่ยาวเหมือนคอ ซึ่งทำให้ดูเหมือนนกมากกว่าแมงมุมทั่วไป ทำให้มันชื่อแมงมุมนกกระทุง แมงมุมชนิดนี้แตกต่างจากแมงมุมส่วนใหญ่ เพราะมันไม่ได้สร้างใยขึ้นมาเอง แต่พวกมันมองหาร่องรอยของใยเก่าๆที่ตัวอื่นสร้างไว้ตามใบไม้และตามมันไป เมื่อพวกมันเจอใยแมงมุมที่ตัวอื่นสร้างขึ้น พวกมันก็อดทนรอเวลาที่เหมาะสมในการโจมตี ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเล่นที่เหมาะกับมันมาก แมงมุมนักฆ่า ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ปูเสฉวนและดอกไม้ทะเลจะมาอยู่ด้วยกัน ดอกไม้ทะเลมีหนวดที่ต่อยได้ และใช้มันปกป้องปูจากผู้ล่า นอกจากนี้พวกมันยังได้เดินทางฟรีๆไปยังที่ที่พวกมันไม่เคยไป และได้กินอาหารที่เหลือจากปูด้วย แต่นอกชายฝั่งของญี่ปุ่น นักวิทยาศาสตร์พบดอกไม้ทะเลชนิดใหม่ที่ทำสิ่งที่พิเศษมาก มันไม่เพียงอาศัยอยู่บนกระดองของปูเสฉวนฟรีๆเท่านั้น แต่ยังสร้างสิ่งปกคลุมไว้บนกระดองอีกด้วย ในทางหนึ่ง มันเพิ่มระเบียงบ้านให้กับปู ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเห็นบ่อยนัก เพราะดอกไม้ทะเลส่วนใหญ่ไม่ได้ยาวขนาดนั้น ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ พวกมันจะไม่สร้างสิ่งเหล่านี้ให้ปูชนิดอื่นๆเลย พวกมันทำให้ปูเสฉวนสายพันธุ์เดียวเท่านั้น ถ้าปูอยากย้ายไปอยู่ในกระดองใหม่ เพื่อนของมันก็จะไปด้วย ดอกไม้ทะเลประเภทนี้เรียกว่า Calcifer ตั้งตามชื่อตัวละครใน Howl's Moving Castle Calcifer เป็นปีศาจไฟที่ผูกพันกับปราสาทของพ่อมดด้วยสัญญาเวทมนต์ ปราสาทแห่งนี้ย้ายที่ไปเรื่อยๆเหมือนปูเสฉวน ในปี สองพันยี่สิบ นักวิจัยพบสัตว์ที่ตัวยาวมากที่สุดที่ดูเหมือนทำจากเจลาติน มันอยู่ใต้ผิวน้ำประมาณ หกร้อยสิบ เมตรในหุบเขาลึก นอกชายฝั่งของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย พวกเขากำลังสำรวจพื้นมหาสมุทรและค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตที่นั่น พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะเจอสิ่งนี้ พวกเขาบังเอิญเจอกับมัน ตอนที่พวกเขากำลังมุ่งหน้ากลับไปที่เรือ และมันคือ Siphonophore ในทะเลลึกประเภทหนึ่ง มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เคยพบในโปรตุเกส กระป๋อสีน้ำเงินที่คุณอาจเห็น ลอยอยู่บนพื้นผิวมหาสมุทร สัตว์เหล่านี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดี่ยวๆ พวกมันประกอบด้วยส่วนเล็กๆจำนวนมากที่ทำงานร่วมกัน มันเรียกว่าโซออย โซออยบางตัวอยู่ที่นั่นเพื่อการสืบพันธุ์ บางตัวดูแลการให้อาหารหรือการเคลื่อนที่ในน้ำ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ส่วนใหญ่มีลักษณะเหมือนงูเหลือมที่มีขนนกที่พันกัน รูปร่างที่เป็นเกลียวเป็นเทคนิคในการล่า Siphonophore มีหนวดที่ต่อยได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวกั้นในน้ำและดักจับสัตว์ขนาดเล็ก เช่นปลาและสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง นักวิทยาศาสตร์ไม่มีเวลามากพอที่จะตรวจสอบสิ่งมีชีวิตนี้ แต่พวกเขาเห็นว่ามันเป็นไซโฟโนฟอร์ที่ยาวที่สุดที่พวกเขาเคยพบ มันอาจจะยาวกว่าวาฬสีน้ำเงินก็ได้ ว้าว นี่คือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่คุณไม่ได้เห็นทุกวัน พวกมันเรียกว่าจักจั่นต้นไม้ และมันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ พวกมันมีความยาวไม่เกินเหรียญ แต่มันมีรูปทรงที่หลากหลาย บางชนิดดูเหมือนเฮลิคอปเตอร์จิ๋ว บางตัวมีลักษณะเหมือนใบไม้ หนาม หรือแม้แต่เม็ดฝน มันมีสิ่งที่เรียกว่า โพรโนทัม เป็นเหมือนแผ่นเล็กๆที่แมลงชนิดอื่นก็มีเหมือนกัน และมีลักษณะคล้ายโล่ จักจั่นเป็นศิลปินตัวจริง เพราะโพรโนทัมทำให้พวกมันมีรูปร่างแปลกประหลาด ซึ่งทำให้พวกมันโดดเด่นในอาณาจักรของแมลง เนื่องจากรูปร่างที่แปลกประหลาด พวกมันจึงปลอดภัยจากผู้ล่าได้ง่ายกว่า หนามของพวกมันเตือนสัตว์อื่นๆว่ามันอาจกลืนลงไปได้ยาก และพวกมันอาจจะไม่คุ้มที่จะจับ สีสันที่สดใสก็เป็นสัญญาณเตือนเช่นกัน สีเหล่านี้บอกผู้ล่าว่าอาจมีสารพิษอยู่ในร่างกายของเหยื่อ และพวกมันยังแปลงร่างเก่ง ซึ่งเป็นศิลปะในการปลอมตัวเป็นอย่างอื่น ปีกขนาดใหญ่ของมันเบาและกลวง พวกมันจึงบินได้ง่าย พวกมันสื่อสารกันด้วยการส่งแรงสั่นสะเทือนผ่านต้นไม้ คุณจะไม่ได้ยินพวกมันร้องเสียงดังเหมือนแมลงชนิดอื่นๆ จักจั่นจะเขย่าร่างกายเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนที่มนุษย์ไม่ได้ยิน ที่น่าสนใจคือ พวกมันใช้รูปแบบการสื่อสารแบบนี้เพื่อปกป้องลูกๆ แมลงอื่นๆหลายชนิดจะทิ้งไข่ไว้ตามต้นไม้ แต่ว่าแม่จักจั่นต้นไม้จะเกาะอยู่รอบๆและคอยดูแลไข่ของมัน เมื่อมีสิ่งที่เป็นอันตราย เช่น แมลงต่างๆเข้ามาใกล้ จักจั่นตัวผู้จะส่งสัญญาณสั่นออกไป ตัวอื่นๆจะรับสัญญาณนี้อย่างรวดเร็วและทำตาม ซึ่งเป็นวิธีส่งคำเตือนที่รุนแรงขึ้น แม่จักจั่นจะรับสัญญาณและเข้ามาจัดการ มันจะกระพือปีกเสียงดังมาก หรือใช้ขาหลังเพื่อปกป้องลูกๆจากผู้บุกรุก พวกมันก็เหมือนยุงในแง่หนึ่ง เพียงแต่พวกมันใช้ปากพิเศษเพื่อดูดน้ำเลี้ยงจากต้นไม้มาเป็นอาหาร ไม่ใช่เลือดคน มันทั้งแปลกและมหัศจรรย์ และทั้งหมดเนี้ยอยู่ในตัวเดียวกัน